คลิปต่อจากเมื่อวาน ยังไม่ทันถึงห้องเลยผู้ชม นางบอกหิวอีกแล้ว เลยต้องพานางเข้าร้านสะดวกซื้อ เลยได้ชาบูน้ำดำหมาล่ามา มาถึงห้องนางก็ลงมือทำทันที เทน้ำลงกันในกระทะ รอน้ำเดือดแล้วนางก็นำหมูที่เตรียมมาเทลงในกระทะ เทเทเทคนให้หมูสุก แล้วนางก็ต่อด้วยผักที่เตรียมไว้ แล้วนางก็ใส่ผักแบบไม่ยั้ง
ไม่ไหวแล้ว ฉันหิว หิวมากเลย
สรุปแล้วไม่ได้กินชาบู ได้กินสุกี้มากกว่า
เทผักที่เตรียมไว้ลงในกระทะหมดแล้วก็รอ หลังจากนั้นก็นำอุปกรณ์ที่เตรียมไว้มาใส่น้ำ เทน้ำลงไปแล้วก็รอให้น้ำที่อยู่ในถ้วยเดือด แล้วใส่มาม่าตามลงไป ปิดฝา พอน้ำเดือดได้ที่แล้วก็นำผักที่เตรียมไว้ใส่ลงไปเทผง แล้วก็พร้อมกินได้เลยครับ